ถึงอากาศแล้ว อากาศอำนวยแล้ว อากาศอำนวยอากาศก็เย็น อากาศอำนวย วันนี้อากาศเย็นวันนี้ อากาศหนาว อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร อากาศอำนวยนี่ เคยไปงานทาส ไปงานทาสคนมาหลายที่หลายบ่อนเนาะแต่ก่อนหลายหลายในงานทาสนี่ตั้งแต่ยังไม่มีโควิดนะโอ้ยงานทาสนี่คนหลายนะ มาทุกจังหวัดเลย ผู้ใดที่เกิดวันอาทิตย์ไปขอพรอันพระธาตุพนมนี่ได้พรพิเศษ ขออย่างได้ วันนี้เรา มีคนถามมาให้เจ้ามาแต่ไสมาแต่อากาศ เอาคือว่าใหญ่คือว่าใหญ่แต่ว่าซั่น บ่แล้วแต่ข่อยก็มาแต่อากาศอีหลีแห้งเว้าใหญ่ว่าซั่นบ้านข่อยแห้งอยู่ภาคอากาศ ภาคอากาศนี่คือบ้านดอนทอยเนาะ แห้งเว้าใหญ่ว่าซั่น แห้งเว้าใหญ่ว่า วันนี้ก็ วันนี้บ่ได้ค้นเบิ่งบ่ในแผนที่ไทยเนาะแผนที่ประเทศไทยมันมีที่อำเภออากาศ อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนคร จากดอนทอยมาอากาศเจ็ดโล จากอากาศไปดอนทอยเจ็ดโล ช่วงนี้ก็บ่ได้ไปถ่ายตลาดนัดโคกระบือแล้วค่ะ บ่ค่อยได้ไป โคกระบือก็บ่ได้ถ่ายแล้วค่ะมื้อนี้ บ่ค่อยว่างปานใดบ่มีเวลา ไปแต่เดินทาง เดินทางไปโคราชละสอง สองเทื่อละ เข้าในเมืองบ่ได้ลงทุ่งเลยบัดนี้แต่ก่อน <laughs> แต่ก่อนน่ะลงทุ่ง เดี๋ยวนี้เข้าในเมืองแล้วบ่ได้ลงทุ่ง บ่ได้ไปถ่ายโคกระบือ
บอกไว้สีขาว
ถ่ายแต่คน <laughs> ถ่ายแต่คนละไม่ได้ถ่ายโคกระบือ ถึงหน้าศาลเจ้าปู่แล้วอาหารกับข้าว ซื้อกับข้าวยามมื้อแลง กับข้าวตอนเย็น ยังบ่ทันได้ ค่ำประมาณสิบเก้า นาฬิกา แต่อากาศก็เย็น เพิ่นว่าฝนสิตก อากาศจะหนาว จะมีอากาศเย็น ช่วงนี้ก็บ่ได้ไปถ่ายอันตลาดนัดกะ มื้ออื่นวันที่หนึ่งน่ะ เพื่อมีโชคมีลาภก็ได้ก็ดี นอนหลับฝันดี ถ้านอนหลับฝันดี ฝันได้ตัวเงินตัวทองก็ จะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าข้อได้ข้อมูลแนวทางมาแล้วล่ะ แต่หาก งวดที่ผ่านมาได้ข้อมูลมา สองเก้าห้า สองห้าเก้า พอดีก็ออกเลขท้ายเลขเลขบนเนาะ แต่งวดนี้ก็ได้ข้อมูลมาแล้วแต่หาก เดี๋ยวมื้ออื่นจะ หาแนวทางให้ เอฟ ซี ให้เบิ่งเพื่อมีโชคมีลาภนำกันนะ ถึงรางวัล รางวัลที่หนึ่งถึงรางวัลที่ห้า รางวัลที่หนึ่งบ่ถึงก็ถึงรางวัลที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า รางวัลที่หกนี่ทำงานเอา เฮ็ดงานเอา ได้ผลได้กำไร ขายงัวขายควายก็ได้ผลได้กำไรคือกันได้ อันเท่ากันกับมันได้ดอกได้ผลได้มันออกลูก ออกลูกมาก็ได้ดอก เท่ากับดอก เอาปานเงินออกดอกออกเบี้ยแหละได้ลูก ถ้ามันออกลูกมา ขอขอให้ทุกคนนะโชคดีค่ะ ปลอดภัยจากโควิด ดูแลตัวเองด้วยนะคะรักษาสุขภาพของตัวเองด้วย ถึงแม้ไม่ได้ถ่ายอันคลิปให้เบิ่งช่วงนี้ก็ ก็ยังคิดถึง เอฟ ซี ทุกคนนะคะ เป็นห่วงทุกคนนะคะดูแลตัวเองด้วยนะคะ โชคดีทั่วหน้ากันเด้อพี่น้อง ไปใส่มาใส่ก็ให้ปลอดภัย ปลอดภัยจากอุบัติเหตุ ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ สุขภาพดีทั่วหน้ากันทุกคน โชคดีทุกคนนะคะ อยู่ดี กินแซ่บอยู่เจ็บกินนัวอยู่รอดปลอดภัย ให้อยู่ถึง ยืนยืนหลายร้อยปีอยู่ละโอ้มันหมื่นปีสัน อยู่ห้อยหมื่นปีมันก็เท่าโลกเท่าโลกแล้วเนาะ อยู่อายุยืน ถึงแปดสิบเก้าสิบแต่หากสุขภาพแข็งแรงให้อยู่ดีสบายทุกคน สุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ทำเอานะคะ สุขภาพดีคือมีชัยไปกว่าครึ่งสุขภาพดีคือ เราชนะแล้วเพราะว่าความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ความสุขที่สมบูรณ์ที่สุดคือความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ที่สมบูรณ์แบบเพราะว่าเราบ่ได้เสียเงินเสียเวลาไปหาหมอ สบาย สุขภาพร่างกายแข็งแรงล่ะมีเวลาไปหา ทำงาน หาหารายได้ เข้าครอบครัวเพื่อมาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน เลี้ยงพ่อแม่ เลี้ยงตัวเอง ให้มีสุขภาพดีแข็งแรง กันทั่วหน้าทุกคนนะคะ โชคดี อยู่ดีสบายทุกคนนะคะ นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสน แบมือไปได้แก้วมณีโชติ แบมือไปหาได้เงินล้านหุ่นละเงินล้านนอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสนแบมือไปได้เงินล้าน โชคร้ายอย่ามาพาน มารร้ายอย่ามาเบียด ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ ถ้าเจ็บก็เจ็บใส่ใบไม้ ถ้าไข้ก็ไข้ใส่ใบตอง สุขภาพดีทั่วหน้ากัน ขอให้ทุกคนปลอดภัยโชคดี มีชัยทั่วหน้ากันทุกคนนะคะ ขอให้ทุกท่านนะ อยู่ดีสบาย สุขภาพแข็งแรงทั่วหน้ากันทุกคนค่ะ เฮ็ดหยังก็ให้เจริญก้าวหน้า โชคโชคมันมันเฮงเฮงปังปังร่ำรวยร่ำรวย โชคดีทุกคน ปรารถนาให้ทุกคนน่ะ มีสุขภาพที่แข็งแรง ครอบครัวปลอดภัย โชคดีมีชัยทั่วหน้ากัน ใกล้จะถึงบ้านแล้ว อีกสิบ อีกสิบโล เจ็ดโล ก็ถึงบ้านดอนทอยแล้ว ทีนี้ก็จัง ปิดคลิปละ เพราะว่าทางเขาดอนทอยมันมืดเด้ มันบ่แจ้งสว่าง ทางเขาดอนทอยมืดละ ทีนี้ก็ ให้ชมบรรยากาศ พอส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ พบพ้อกันใหม่ค่ะ มื้อใหม่ มีอย่างแนวทางที่ดีๆ แนวทางที่ดีมีประโยชน์ แนวทางได้ตังค์ใช้ ได้ตังค์เยอะๆ ก็สิมาเว้าปันฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ สุขภาพดีแข็งแรง ปรารถนาให้ทุกคน อยู่ดีมีสุขทั่วหน้ากัน สุขสดชื่นสมหวังจงเป็นของทุกคนนะคะ โชคดีตลอดปีและตลอดไป เป็นห่วงเป็นใยทุกคนนะคะ โชคดีทั่วหน้าค่ะทุกคน ขอให้มีกำลังกายกำลังใจ กำลังสติปัญญาที่ มีคุณค่าและมีประโยชน์ ขอให้ได้บุญได้กุศล ทำบุญได้บุญ ทำกุศล ให้แก่กันและกัน แบ่งปันซึ่งกันและกันนะคะ โชคดีทั่วหน้ากันทุกคนนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อ สำบายดี บังซู ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า